อะไร สวัสดีครับ FC ทุกท่านก็ยืนชิมอยู่ ไม่บอก นะต่อเนื่องครับต่อเนื่องฮะเดี๋ยวจะทำ ท่อ ตัดท่อก่อน สำหรับเดินสาย ทดลองแปะแปะแปะ พอดีไหม พอดีฉัน โอเค ปึ๊บ ขอต่อ ต่อตรง แล้วก็ใช้เฟก ตื้อดื้อตื้อดื้อ ดื้อดื้อตื้อ เราไม่ดัดท่อนะฮะเรา อ๋อทำไมคนละไซส์ อีกฝั่งหนึ่ง ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง มันจะยื่นไปข้างนอกเลย อึ๊บตกหน้าต่างซะหน่อย อึ๊บ เอาโค้งเลยบ่วะ ฮะ <laughs> เขียดยิงท่อเนาะ อ่ะโอเคได้แล้ว ได้ระยะสายแล้ว ยิงท่อดีกว่าสวยกว่าเดิน ใส่ตัวนี้ ได้เลยนะ โอเคได้อยู่ใส่ตรงนี้แหละเฮ้ย ได้อยู่เอานี่เลย ยาวเลย ไม่ต้องใส่ท่อ อ่ะ ร้อยสายได้ป่ะนี่ หาที่ร้อยสายก่อนเตรียมสายไฟก่อน สายไฟผม เหลืออยู่สองสีนี่แหละฮะจับ ตัวไหนเหลือก็จับใส่ แยกสีกัน แยกสี เอาไปวัดได้เลย อย่าเลยอย่าจ้า เราคุยดูแอดมินเอ้า ยืนขำอะไรตรงนั้นเอ้า ทำงานมาจับสายไฟหน่อยคลี่สายไฟหน่อย
คลี่สายไฟ
มันจะได้ไม่เผาก่อน3 โมงเขาเผาหลอก ส่วน4 โมงนั้นจึงเผาจริง
จำไปแล้วเผาหลอก
ไปวัดได้เลย เดี๋ยวนะ ดันนะ ดันสายไฟมา ดันมิโอเค ไปพอ ดึง ทำไปตรงๆทำไปตรงๆยืน
อ่ะ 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 เด้อ เด้อ
กะเอา โอเค เอามาตัด ทำนะ อ่ะตัด2 เส้นเลย ดึงแม่เอาลงอีก
ทำไหน
ลงอีกลงอีก เอาซ้ำนั่นแหละโอ้ย
โอ้ย
เกิดมาไม่เคย
จับวัน
เห็นใครทำเก่งขนาดนี้เลย สุดยอด นั่นแหละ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 
จะได้ข่าวผัวกับงานนี่ละ
เก่งจริง ยอมรับ
เอาอุ้ย อารมณ์ทอร์นาโดมาแล้ว
พาลม ฮอตรู โอเค มา เดี๋ยวออกไป
มันออกทางไหน คุณบอก อ๋อ
เดี๋ยวไปใส่กล่องตรงนั้นไว้ สว่านมันแรงแรง สว่านมันแรงแรง
ใจเย็นใจเย็น
ไม่
ใจเย็น
ซ้ายด้วย
ใจเย็นใจเย็น
อย่าห้ามฉันนะ
ใจร่มๆใจร่มๆใจไม่ห้ามใจเย็นเย็น
อย่าห้ามฉันนะ เธอไม่ห้ามใช่ไหม
ใช่ไหมห้าม เอาเลย ใจเย็น อ๋อ
ไม่
นั่นคือการเคี่ยวกัดคางเราดีพ่อใหญ่นี่ นี่แหละดึงเขี้ยวดึงเขี้ยวนี้
อยู่แบบนี้แหละ
ฮะ
อยู่แบบ
เสร็จแล้วเหรอ
นั่นแหละ
นี่เหรอ
แล้วก็จะไปต่อไปนู่นไง เดี๋ยวจะต่อฝั่งนี้ไว้ก่อน จบข้างในสวยแล้วเหลือแค่จำสาย เดี๋ยวทำสายต่อไปทางนู้นอะไรก็ไม่รู้เจ้า